ค่ะพี่เพ็ญพามาดูกอไผ่ที่ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ จากการสังเกตข้างนอก เอ๊ะทำไมกอไผ่กอนี้ของพี่เพ็ญมันไม่สูงขึ้นสักทีเนาะ ก็ งานก็ยังเยอะไม่ค่อยได้มีเวลาเดินมาดู ก็วันนี้มีโอกาสมาสางกอ แต่งกิ่งแขนงต่างๆ ก็เลยมาเจอสาเหตุ ก็เลยจะพามาดูสาเหตุ ที่ว่าทำไมไผ่กอนี้ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งของพี่เพ็ญกอนี้ถึงไม่โต ด้วยทั้งๆที่พี่เพ็ญก็ใส่ขี้ไก่แกลบเหมือนอย่างอื่นทั่วไปนะคะ เหมือนกออื่นทั่วไป ก็ เนี่ยค่ะ สาเหตุนะคะ เห็นแล้วสาเหตุ เนี่ยค่ะ ของอร่อยเขาเลย เนี่ย หนูมาแทะค่ะน้องๆ หนูมาแทะแล้วก็ทำให้พอเขาโตมาก็เนี่ยค่ะ ด้วน <laughs> ด้วนอยู่เงี้ยเห็นไหมคะเนี่ย ด้วนอยู่เงี้ย แล้วเขาโตไป เนี่ยค่ะ กินจนด้วนหมดเลย พอด้วนเสร็จ พอโตมาได้สักพักหนึ่งค่ะ โตมาได้สักพักหนึ่งเนี่ย ก็มาแตกแขนงอยู่ด้านบน ก็เลยทำว่า เอ๊ะทำไมกอนี้มันเป็นทรงพุ่มอยู่อย่างนี้ไม่โตสักที ทั้งๆที่ไผ่ก็หลายลำมากเลยนะคะ ก็เลยนี่เป็นสาเหตุที่เป็นเจอแล้วค่ะ มันเป็นอะไรที่เขาอร่อยอร่อยมากเลยค่ะ ดูดิ แทะกินซะหมดเลยนะคะ ก็ดูความอร่อยของไผ่แล้วกันค่ะ ขนาดหนูยังไม่เว้น <laughs> หนูยังอร่อยอ่ะ แล้วคนจะอร่อยขนาดไหนใช่ไหมคะ นี่ เนี่ยต้นนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมนี่ เขาก็เพิ่งมาแตกแขนงเนี่ย แตกแขนงก็ทำให้เป็นทรงพุ่มเหรอทีเนี้ย เออ ตลกดีทำ ก็เราก็เฝ้ามองตลอดเวลา เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะ ก็นี้ทีนี้พี่เพ็ญก็รู้สาเหตุแล้วค่ะ หลังจากที่เรา ปลูกไผ่ไปแล้วต้องพยายามสางกอให้สะอาดและก็โล่งๆนะคะ สำหรับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนพี่เพ็ญนี่แหละ นี่ ดูดิ นี่ มีแต่อย่างนี้นะเนี่ย กินจน <laughs> แล้วเขาก็มาแตกแขนงอย่างเงี้ยค่ะ แทะกินอร่อยอร่อยเชียว แต่ไม่เป็นไรตอนนี้ฝนเริ่มชุกแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่เพ็ญก็จะให้เขาไถ ก็สมควรจะกินนะคะดูสภาพตรงแปลงนี้ของพี่เพ็ญ คืองานมันเยอะแล้วยังไม่ได้ให้เขาไถสักที มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฝนตกเกือบสองอาทิตย์ติดกันนะคะ มันก็เลยทำอะไรไม่ได้ พี่เพ็ญก็เลยปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยเลยตามเลยเลยไปเลยมาก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง เนี่ยค่ะ อีกอุปสรรคหนึ่งในการปลูกไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ ส่วนแปลงที่เป็นขายหน่อก็ไม่มีหนูกินนะคะ เพราะว่ามันโล่งสะอาด แปลงนี้เป็นแปลงที่พี่เป็นจะไว้ขยายพันธุ์เนาะ ก็ อันนี้ก็พามาดูว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้ไผ่เราเป็นทรงพุ่มเตี้ยๆนี่ <laughs> มันมาจากไหนเนาะก็เจอสาเหตุแล้วล่ะนี่ แขนงเพียบ ทีนี้มันก็มาบานอยู่แต่ด้านบนใบก็เยอะค่ะ ปกคลุมเขายิ่งมากินอร่อยเลยทีนี้ เนาะเออ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ สาเหตุเนาะก็สำหรับคลิปนี้พี่เบนก็สวัสดีจ้า